สบายดีป้าลุงพบพอซ่องน้ำมัดคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ ได้เลิกไว้แน่เกี่ยวข้าวเพราะว่าเบิดข้าวเจ้าแล้วเด้ข้าวเจ้าบ่สุก สุกในข้าวเหนียวแล้วเราบ่ให้ข้าวบ่บ่เผาให้เกี่ยวข้าวเหนียว ก็เลยได้โอกาสมาแวะเบิ่งข้าวเลยป้าลุงเอ้ย
อีกเดือนหนึง
มาเบิ่งบ้านนี้โอ้ยข้าวเขาเจ้าจนสุก สุกแล้วของเขาเจ้านะ
สบายดีป่ะลูก
ของเขาเจ้าสุกของน้ำมดยายลักมองออกเบิดเลยสามไห่นี่
อันนี้ให้นี่โกงมันจะมี
ฮะป้าโต ห้อยกบห้อยกบ
โอเค
นี่นี่ เห็นบ่ ห้อยกบ
ปลากบหลายไปมันเขาหูไปจักมันมีควายใด
ป้าโต
มันมีควายเนี่ยมันที่จะเขาหู
กบหลายเด้นี่เนาะไผไผผู้ใดก็บ่ได้คอยมาใส่เบ็ด
อืม
ปั๊บมาบาดนี้บ่ลุงเอ้ย ออกเรียบร้อยเขาน้องมด
จ้า ออกเลย เฮ้ยซุกก่อนของเขาอีแม่ไปจักเลย
เออ
เนาะ
เห็นเขาเห็นเขาไม่เท่าน่ะออกเบิดแล้วบ่ลุงก้อยของเรานะ ตอนนี้เขาคิดว่ากำลังยายลักมองบาดนี้มันออกแล้ว มันออกแล้วอีกประมาณว่าครึ่งเดือนไป ครึ่งเดือนเดือนหนึงนี่โอเคเลยบ่ลุงไงกาว่าได้เกี่ยว
โอ้บงงาม
ออกเบิดเลย
บงงามจริง
ทางนี้บ่ทันได้ทางนี้
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำนี่แหละ ออกเบิดแล้วทางซองไห้เทิงปู้งามเป็นงามเลยซองไห้เทิงอะนะ ออกเบิดแล้วฮะ
ทางนี้นะนะเบิดเลยให้
ทางนี้นะบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
เขากะกะ
อันนี้จะเป็นกาใหญ่เนาะอันนี้ก็กาใหญ่คือกันตัวนี้ก็
ใส่ปุ๋ย กะหน่อยตัวนี้
กาน้อยบ่
กะใหญ่สามไห้นี่กับสองไห้นะ ไห้นี่กับแม่นกัน
ปลาตัวนั้นแหกออกก่อนหมู่จนก้อยแล้วบ่กกนั่นน่ะ
อ่า
เทิงๆนะ อ้าวคือว่ากาพันธุ์เดียวกันบ่เห็นบ่
ว่า
กาใหญ่คือกันบ่แม่นติ
เอออันนี้กับตัวนี้นะกะใหญ่เดียวกันได้
เอออ้าวประตูนี่คือออกแล้วซะก้อยแล้วตัวนี้นะ
อ่าซอยไปแล้ว
เออเบิ่งในสังเกต
มันสิหอดเดือนอยู่บ่
กาเดียวกันก้อยแล้ว
บ่หอดเดือนเฮ้ย
บ่ฮอดเดือนบ่ฮอดเดือน ทางนี้ผัดหากันออก
น่ะ
กำลังถอดยอด
มันมัน
ตัวนี้ก้อยแล้ว
เป็นเม็ดแล้ว
ไม่ใช่เบิ่งน้ำมัน
นี่เป็นเม็ดน้ำนม มีทงหนึ่ง
เป็นมีน้ำนมนะ
อืมเดี๋ยวเห็นบ่
เออ
เม็ดน้ำนมนะ
มันเป็นมีน้ำนมอยู่ เออไว้ไว้เบิ่งทางเทิงพี่สามไห่ใหญ่พี่ โอ้ ตัวนี้ก้าใหญ่น่ะออกก่อนแล้วตัวนี้ก็ นี่บ่ลงนี่ก้าใหญ่ออกแล้วตัวนี้ก็ เหลือก้าใหญ่ ปีหน้าคันมันจะไว้เฮ็ดแนวบ่ลงเลย ไว้ใส่ปีหน้า ฮะ
แม่นเขาเดียวกันนี่เป็น
เออมันบ่แม่นข้าวเดียวกันเด้อนี่นะ
หรือว่าจนมันบ่ทันสุกแล้วมันบ่ทันดำบ่
นั่นเอ้าแปลกๆเว้ย ไปทางกลางพัดก้อย บ่ทั้งข้างผัดบ่ก้อยกำลังถอดยอด
อืมเขาพันเดียวกันนะ
ย่านต้นน่ะสุกก่อนอยู่ <laughs> ย่านเขามันคนละพันธุ์บ่จัก
ฮะแถบนั้นที่เจ้าดำ
ต้นทั้งนี่ก้อยไปแล้ว
ทำทำพ่อแม่เฒ่าเจ้า
ผู้ดีอันนี้ของเขาไม่เฒ่านะซ้ำนี่แหละพ่อลุงเขากายมานะ ผู้ดีซ้ำกันเนาะ เอ้าตัวอันต้นนี่ก็คนละครึ่งโห
เออ เฮ้ยสุกละได้
นี่ใส่
หมากมันที่สุกนั่นแหละ
สุกแล้วว่าซั่นน้องคูณมา
ตึงเบิดเลย
สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วก็มี ตัวสุกแล้วก็มีเบิ่งในสังเกตให้นะ
เขาพันผสม
ออกอ้อมเลยทางข้างนะ
น่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ สุกแล้ว
อืม
สุกแล้ว
เม็ดแข็งล่ะ อีกทิศหนึ่ง
อีกทิศหนึ่งน้องคูณมา
ทิศหนึ่งทิศปลาย
มาบ้านนี้ตกใจเลยบ่ลุงเอ้ย ออกเบิด ก่อยเลยอันนี้ไม่คือออกแนวนี้อันนี้เนาะ
หนังที่เขาพันผสมมัน
พันธุ์ผสมบ่ ว่าพันธุ์ผสมหลายเนาะ
เออที่ว่ามันมีสองกะเด้ที่เราเอามาดำนะ
สองกานี่ใส่
มันมีกะกะเขานะ
กาให้เทิงกับกาให้ลุ่มเฮามาดับหน่อยกาใหญ่เนาะ
เออเดี๋ยวมันสิผสม นี่
เออ
ที่จะพา
สุก
เขาผสม นะเฮ้ย
อืม
สุกเด้อ
เป็นข้าวผสมซ้ำเนาะ
ว่างามอยู่
ไว้ได้เฮ็ดแนวอยู่ งามอยู่บ่ลุงเอ้ย
ไว้เบิ่ง
งามงาม ก็ซ้ำนี่แหละสมเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหั่นแหละ สมบ่ได้หว่านปุ๋ย ตกใจมาเบิ่งบัดที่สอง ออกเบิด
ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียว
เออ หาเบิ่งสุดก่อนน่ะก็บ่ถึงบ่ได้ติเนาะ
อืม
บางเดือนบางใดอยู่บ่
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายอะนะ
เออ ทางลมนี่ยังบ่ทันง่ายดอกบ่ลุงเอ้ย หากระเทาะทางลมนี่เพราะมันเป็นกาน้อยทางลม
บ่ได้เคยเอามาผม
นี่ก็ออกอยู่
ทีหลัง
ทางลมก็ออกเบิดอยู่ ตอนนี้ยังส่ำนี้บ่ลุงเอ้ยพยายามมันออกเบิดพุ่นหมากห่วงมันสิส่ำกัน บัดมันออกเบิดบัดห่วงส่ำกันบ่ได้นี่นะ มันออกเบิดนะ
บ่บ่บ่ได้ออก
น้องคุณนั่นได้บ่เจ็ดแปดสิบว่าซั่น ข้อยกะว่าหวังหกสิบเด้อ
อืม
หวังหกสิบนี่สิพอคืออยู่บ่ลุงเอ้ยพอรุ่นอยู่หกสิบสอบ สำหรับน้องมอสเด้ บ่ลุงว่าเท่าใดตั้งแต่ นี่บ่ลุงเอ้ย แต่ลุ่มผู้เที่ยงขึ้นมา ทั้งเทิงก็เสียหายขึ้นไปหาใหญ่บ่ลุงเอ้ย นี่พู้ ฮอดกกไม้เด้บ่ลงให้กกไม้ใหญ่นะกกเปื่อย บ่ลงกาว่าจักสอบ น้องมอสว่าหกสิบปลาย บ่ฮอดดอกแปดสิบเจ็ดสิบ ถ้าลุ้นกันบัดเกี่ยวบัดมัดพุ่นละบ่ลงเอ้ย ตอนนี้ อันยังเดาไปก่อน รุ่นอีกเทื่อหนึ่งกับพู้นแหละปั่นเข้า
แม่ออกพวกแบบนี้ละเบย
ฮะ
ให้แม่นะ
แม่นก้อยแบบตัวเทิงโหหรือบ่จัก
โบของอีแม่นั้น
แม่เฮานะ เออซ้ำตัวเทิงโหบ่จัก มันก้อยแล้วของเรานะ
แม่เจ้าอะไร
เออตั้งแต่เฮิงๆแล้วเนาะ แล้วก็ว่าอยู่ของเรามันออกแล้ว
บอสเขาเขาเหนียวแล้วทำได้ไหม
โอ้มันกลัวแล้ว มันจนก่อยเราของเรานะ งามแสดงกับบ่สู้ตัวของเขาเจ้าอยู่ข้างๆ อืม ให้นี่บ่อยากงามบ่ได้หญ้ามันหลาย
มันลงมายังงานไปเลย
อือเออไก่ชอนยามเกี่ยวข้าวแล้วน้ำน้ำต้นนี่ก็บกเนาะ มันบกคุปีบ่เกี่ยวข้าวนะ โอ้ย คันบ่บกยังไคแหน่พอมีน้ำอาบยามเกี่ยวข้าว อันนี้เฮายามเกี่ยวข้าวแล้วบกโลดบ่ลงในน้ำกะ เริ่มบกลงแล้ว
จ้างนะ
มันสุกแล้วบ่
ก็เพิ่มลาย
เพิ่มลายไปซะ ป้าตัวหมากนี่หมากนี่หมากนี่ เอ้นี่ใสๆเลยหมากนี่ ธิดา นี่ใสๆเลยนี่ โอ้ย ใสๆเลย มันธิดาใหญ่บ่ลงเลย หักบ่หวานหักบ่อยากแซ่บเท่ากกนั่น กกนั่นแซ่บกว่า ไข่แต่อยู่พี่มันล่ม มันโล่ง ยังบ่สุกอยู่นะมักธิดาใหญ่เพิ่นเนาะ
ยังเกี่ยวเขา
ยังเกี่ยวข้าวซั่นเกี่ยวข้าวบ่มันสุกนะ
เออ
อืมหมักใส่แล้วหมักอ่ะ อืมขึ้นกกไม้แล้วผู้หญิงขึ้นกกไม้ อืม
ทำพวกใหม่เบิ่ง
นี่นี่นี่หมากนี่ ทางนี้เหิมลายได้ทางนี้
เออ
อืม นะ
แค่เที่ยว
หมากนะ พอดีแซ่บ
มันสุกแล้วมันเน่าแต่ไม่ได้กินดอกของมันสุกมันเหี่ยมไม่ได้กิน
อืมข้างหลุม ข้างลุ่มก็งามอยู่ข้างลุ่มก็พอได้อยู่ สมกาหน่อยล่ะป้าลุงเอ้ย ใครได้ติดผัดขึ้นไว้กาหน่อย ได้บ่ฮักเด้อ คนจ่อยขึ้นบ่ว่าดอกอันนี้สร้างขึ้น <laughs> เอามากินเนี่ยปุ๊หมากน่ะก็เหิม โอ้เมื่อนี่ตำสุกินแล้วนี่คือมาตำสุกิน ตำมักซีดาใส่มะขามหน่อยโอ้คักคัก โอ้ เอาไม้ตอยเอา ตำมักซีดาหน่อยบ่ลงไอ้นั่นตำมักซีดาใหญ่ใส่มะขามหน่อย ฮอนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุงถ้าว่าคลิปหน้าป้าลุง สบายดี